ทำไม grooming ถึงมีผลมาก ๆ เลยในการที่จะคัดเลือกในการสมัครแอร์สักสายการบินหนึ่งนะคะ ก่อนอื่นเนี่ยครูฝ้ายอยากจะบอกให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจก่อนว่า จริง ๆ แล้วเนี่ย น้องรู้จักคำว่า first impression ไหม first impression นั่นก็หมายความว่าความประทับใจแรกพบใช่ปะ ดังนั้นคนเราเนี่ยเวลาที่แบบจะประทับใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยมันก็ต้องแน่นอนมันก็ต้องเป็นภาพลักษณ์ภายนอกที่ ดูแล้วเป็นยังไงบ้างเหมือนคนเราอะเวลาไปเดทกับผู้ชายอย่างเงี้ย ที่บอกว่าเราจะต้องเอ่อเราจะต้องชอบผู้ชายที่นิสัยนะ แต่จริงๆแล้วร้อยละร้อยก็ต้องดูหน้าก่อนป่าว่าตัวเองถูกชะตาไหมจริงปะ กรรมการก็เช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็คือสิ่งแรกที่ทำให้เกิด first impression ได้ ถ้าเรามีเสื้อผ้าหน้าผมที่ดูเหมาะสมนะคะ ทีนี้เรามาดูคำจำจำกัดความของคำว่าลูกเรือละกันก็คือ air hostess เนาะ ด้วยความที่ภาพลักษณ์หรือว่า image เนี่ยของลูกเรือเนี่ย เป็นแบบชนิดที่ หนึ่ง ต้องเนี้ยบ สอง ต้องสวย สาม ผมต้องเป๊ะ สี่ ตาต้องเป๊ะ แก้มต้องแจ่ม ปากต้องแจ่ม เสื้อผ้าหุ่นต้องใส่ออกมาแล้วดูดีนะคะ คือด้วยความที่ลูกเรือมันเป็นแบบนี้ไง ดังนั้นกรรมการเนี่ยเขาก็ต้องอยากที่จะเห็นเวลาใครมาสัมภาษณ์เขาก็ต้องอยากเห็นคนที่ดูแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับการเป็นแอร์มากที่สุด นะคะฉะนั้นถ้าน้องไปแบบชนิดหน้าสดหรือว่าแต่งน้อย มันก็ดูแล้วแบบไม่ได้ใกล้เคียงกับความเป็นแอร์มากอะเราก็เลยต้องทำให้กรรมการเขาเชื่อเพราะว่าเขาเชื่อในสิ่งที่เขาเห็นนี่ ว่าเอ้ยเธอผมเป๊ะไหมแต่งหน้ามาดูดีไหม ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ยืนเรียงกันแล้วเนี่ย แล้วเราเนี่ยเด่นที่สุดอะ เราแต่งหน้าเป๊ะผมเรียบร้อยสุด มันก็ทำให้เขาดูแล้วโอ้เนี่ยดูเหมือนแอร์เลยอ่าเรามีความใกล้เคียงกับความเป็นแอร์มากที่สุดนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญมากๆเลย ทีนี้เราด้วยความที่บทบาทและหน้าที่ของลูกเรือเนี่ยด้วยความที่เราไปทำงานเนาะเราจะต้องไปเป็นอ่า image ของสายการบินที่เราต้องโชว์ reputation ของสายการบิน ฉะนั้นวันที่เราใส่ยูนิฟอร์มของสายการบินนะวันที่เราใส่แล้วเนี่ยเราก็จะกลายเป็น เป็นหน้าเป็นตาของสายการบินเลยเป็น image ของเขาไปเลย ดังนั้นถ้าเรามี grooming ที่แบบไม่ดีอะสมมุติแอร์คนนึงเยินมากแล้วโทรมมาก มันก็จะไม่มีใครมาว่านะ มันก็จะกลายเป็นว่าเป็น image ของสายการบินไม่มีใครมาว่านะว่า เอ้า คุณฝ้าย คุณฝ้ายโทรมมากเลยนะคะ แต่เขาพูดว่าอ้ายลูกเรือของสายเนี้ยที่ฉันไปบินมานะแกเมื่อเช้าเนี่ย นางดูป่วยมากนางดูง่วงมากเลยอะเห็นอะเขาใช้คำว่าลูกเรือของสายนี้ทั้งทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือคุณฝ้ายนั่นแหละที่เป็นคนที่แบบแต่งหน้าจืดหรือว่าโทรมแต่เขาไม่ว่าเขาว่าสายการบิน นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมสายการบินถึง care ในเรื่องของภาพลักษณ์ image grooming ถึงสำคัญมากอ่ะทีนี้เมื่อพูดถึงความสำคัญของ grooming แล้วใช่ไหมต่อไปนี้เรามาดูซิว่า เอ๊ะ แล้วทีนี้ไอ้ grooming เนี่ยมันมันตรงไหนที่แบบมันต้องระวังบ้าง ครูก็เลยอยากจะขอพูดถึงเรื่องของสีลิปสติกอะเนาะ บางคนแบบทาลิปสติกอะสไตล์แบบเหมือนกับขอให้กูได้ทาแบบว่านิดนิดหน่อยหน่อยๆ คือทาแต่เหมือนไม่ทาแก ดังนั้นแกจะต้องทำให้แบบทาก็คือตะโกนทานะคะ แล้วต้องระวังด้วยว่าสีลิปเป็นแบบไหน สีเล็บนะคะ ลิปกับเล็บก็ต้องเป็นสีเดียวกัน เช่น ปากแดง เล็บคือแดงนะคะ ปากชมพู เล็บชมพูนะปากนูดเล็บนูดเฮ้ย ปากนูดได้นะเว้ย ไม่ผิด อย่างสายแขกเนี่ยจะปากนูดก็ได้นะเขาไม่ได้กำหนดว่าเป็นแอร์ต้องทาปากแดงเท่านั้นไม่ใช่นะคะ เวลาไปสมัครของ Bangkok Airways หรือว่านกแอร์จะทาออกสีแบบชมพูอมพีชก็ได้ เล็บก็จะเป็นแนวนูดแต่ว่ามันจะมีอันหนึ่งที่แบบไม่จำเป็นต้องเป็นสีเดียวกับสีลิปสติกก็ได้นะก็คือเล็บสีขาวหรือว่าเล็บสี French เคยเห็นปะที่เป็นแบบใสๆแล้วก็มีคาดขาวๆอะไรเรียกว่า French nail นะคะ หรือถ้าเกิดว่าจะไป Bangkok Airways เนี่ยทาสีขาวได้เลยนะคะ เล็บขาวปากชมพูได้ แต่ถ้าเล็บขาวปากขาวไม่ได้นะ